สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้กลางเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะครับ 20 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 หรือเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนั่นเองนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น 2 EP ครับ EP นี้เป็น EP แรกมีดาว 3 ดวงนะครับที่จะพยากรณ์และก็ EP หน้าฝากติดตามด้วยมีอีก 3 ดวงที่เหลือครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้เนาะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของคนราศีธนูก็คือดาวพฤหัสบดีก่อนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีการโคจรอยู่ในราศีกรกฎในภพเรือนมรณะนะครับแต่ใน EP ที่2นะครับ EP หน้าเนี่ยจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุนแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยติดตามรับฟังกันอีกทีหนึ่งใน EP หน้าว่ามันจะเป็นยังไงแต่ EP นี้อยู่ในเรือนกรกฎภพเรือนมรณะก่อนนะครับโอเคดาวพฤหัสบดี ขณะนี้อยู่ในราศีกรกฎในภพเรือนมรณะซึ่งเป็นภพที่ ต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าใน12ราศีอะครับหรือเรียกว่า12เรื่องราวนะ12เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณเนี่ยดันตกตำแหน่งคือมรณะมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องเสียเพราะมรณะเพราะว่าอริก็มีวินาศก็มีแต่ว่าอริกับวินาศเนี่ยไม่ได้ร้ายเท่ามรณะนะครับมรณะเนี่ยคือเป็นตำแหน่งเดียวเลยที่ร้ายนะครับของดาวพฤหัสบดีทุกๆ12ราศีนะครับไม่เฉพาะธนูนะทุกคนนะครับทุกคนถ้าดาวพฤหัสบดีเป็น8นะครับเขาเรียกว่า ชีโวเป็น8นะครับหรือชีวาเป็น8เนี่ยมันหมายความว่าพฤหัสบดีเป็นมรณะนะครับมันหมายความว่าต้องมาระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับการทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับคือพฤหัสบดีหมายถึงการช่วยเหลือการเกื้อกูลการมีศีลธรรม คือไม่ได้แปลว่าไม่มีศีลธรรมแต่ทำคนคุณไม่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับหมายถึงว่าทำบุญแล้วอะแต่มันไม่ได้บุญเข้าใจไหมครับมันเป็นตำแหน่งเหมือนกับเราต้องชดใช้กรรมอะประมาณนั้นเลยนะครับพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆแต่มันไม่ได้แปลว่าอย่างนี้หรอกแต่มันหมายความว่าคล้ายๆกับว่าทำคุณคนไม่ขึ้นมันแปลว่าแบบนี้แต่ถ้าแปลภาษาง่ายๆเนี่ยเหมือนกับทำบุญแล้วไม่ได้บุญนะครับทำนองนั้นเลยคือพูดง่ายๆว่าอย่าไปยุ่งกับคนอื่นคนราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีหมายถึงว่าใครเกิดราศีมีนลัคนามีนใครเกิดราศีธนูลัคนาธนูใครเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ3จำพวกเนี้ยจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ในดวงชะตามีดาว พระฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งกรกฎเป็นอุดเนี่ย คือต้องระวังทั้งชีวิตเลยเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้นเป็นคนที่ทำบุญแล้วมักจะ ไม่มีบุญ หมายถึงไม่ได้บุญนะเหมือนไม่ได้บุญแต่จริงได้นะครับแต่มันเหมือนกับ มันเป็นทุกขลาภอ่ะคือทำไปแล้วได้บุญก็จริงแต่ก็มี เดือดร้อนเข้าใจปะทำแล้วเดือดร้อนอ่ะนั่นแหละได้บุญไหมได้บุญทำบุญได้บุญครับอย่าคือบางคนเนี่ยมีคนมาปรึกษาโดยส่วนตัวนะอาจารย์พี่นะทำบุญทุกคนทำช่วยเหลือช่วยคนอื่นแบบตกทุกข์ได้ยากมีคนมานู่นนี่นั่นพี่ก็ช่วยหมดเลยแต่พี่อ่ะไม่เคยได้ดีเลยพี่อ่ะแบบ พี่ไม่อยากทำบุญแล้วอ่ะทำแล้วมันไม่เห็นได้อะไรเลยเห็นไหมเข้าใจบุญผิดแล้วเนี่ยบุญเนี่ยได้แน่นอนคือต้องเข้าใจก่อนว่าพวกประเภทชอบช่วยเหลือผู้อื่นและเดือดร้อนเนี่ยหนึ่งนะคุณจะเป็นคนที่มีกินมีใช้ตลอดเลยพูดง่ายว่าคุณจะไม่อดไม่อยากเลยแต่คุณจะต้องเสียใจเพราะช่วยเหลือคนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดดังนั้นเนี่ยให้เราแยกกันออกอย่าเข้าใจบุญผิดอย่าคิดว่าบุญคือบาปบาปคือบุญมันไม่เหมือนกันมันไม่คนละอันกันมันไม่ใช่แต่เราอาจจะได้พร้อมกันอันนี้เป็นไปได้เพราะคุณทำบุญแบบไม่มีสติเข้าใจไหมครับการทำบุญเนี่ยอย่าคิดว่าสักแต่ทำบุญสมัยก่อนเนี่ยผมเคยคิดเลยว่า ทำบุญเนี่ยอย่าคิดมากทำทำไปเถอะ ความเชื่อความคิดนี้ผิดมากเลยมีใครคิดอย่างนี้อยู่บ้างมีใครทำแบบนี้อยู่บ้างผมบอกเลยนะครับเปลี่ยนความคิดใหม่ซะอย่าทำแบบนั้นเพราะว่าการที่ทำบุญสักแต่ทำบุญเนี่ยมันไม่ได้แล้วในสมัยนี้เหมือนกับ ที่เขาบอกว่าความรักอ่ะอย่าใช้สมองให้ใช้ใจ สมัยก่อนได้ครับแต่สมัยนี้ไม่ได้ถ้าคุณไม่ใช้สมองอ่ะ ถ้าเผื่อเรา มีความรักแบบใช้ใจ 100% โดยไม่มีสมองคิดเนี่ยครับคุณเต็มตัวโดนหลอกโดนโกงเลยครับหมายถึงว่าไม่ใช่โดนหลอกแต่โดนโกงไหมอีกเรื่องแต่เอาเป็นว่าโดนหลอกแน่ๆเพราะสมัยนี้มันเป็นยังไงมือถืออยู่ในมือครับมันนอกใจกันง่ายมากเลยอันนี้ไม่ได้มาเสียมนะแต่บอกไว้ให้ฟังว่าเราใช้แต่ ใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้ใจนำแต่ใช้สมองคิดตามนะครับ การทำบุญก็เช่นเดียวกันให้ไปด้วยใจแต่ ก็อย่าหวังสิ่งตอบแทนกลับคืนมาแล้วก็รวมถึงว่า คือถ้าเราไม่คาดถ้าเราไม่คะแนน ไม่คาดคิดที่จะเอาคืนเหมือนกับว่าทำบุญแล้วฉันจะเดี๋ยวฉันตกระกำลำบากเธอต้องมาช่วยฉันนะแต่มันยากมากเลยอ่ะผมเองก็ยังคิดแบบนี้มันคือมันถูกปลูกฝังมาแบบนี้แล้วว่าการทำบุญต้องหวังเพื่อผลตอบแทนถูกไหมครับเอามันก็เป็นธรรมดาถ้าเผื่อเราทำไปแล้วเราไม่ได้หวังผลตอบแทนเราจะทำทำไมอ่ะถามว่ามีไหมมีอย่างเช่นให้สัตว์ไงครับอย่างเช่นเราให้นกให้แมวให้หมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องได้หวังกับมันคืนมาถูกป่ะครับ บางคนเนี่ยมีวิธีนี้เลยนะครับว่า ฉันเนี่ยคือใน YouTube เขาเคยพูดเลย ฉันเนี่ยไม่คิดจะให้บุญช่วยบุญกับคนมนุษย์ละมันอกตัญญู ฉันเนี่ยจะให้แต่หมาแต่แมวแต่นกแต่กากับไก่อย่างเงี้ยเพราะว่าฉันคงไม่คิดไปเอาอะไรกับมันหรอกเนาะอะไรเงี้ยก็เลยว่างั้นฉันทำพวกนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบมันไม่มีปากเรียกร้องมันไม่มีแบบว่าจะเอาคืนมันไม่แบบว่าทรยศเราอย่างเงี้ยมันไม่มีวันทรยศเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสัตว์ไงมันไม่รู้เรื่องดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ถือสามันเป็นวิธีหนึ่งที่คิดได้ดีแต่บางทีทำบุญกับสัตว์ก็ได้แต่สัตว์กับสัตว์นะครับคือพูดง่ายว่าทำบุญกับคนที่ต่ำกว่าก็จะได้แต่คนที่ต่ำกว่ามาช่วยแต่คุณจะไม่วันที่มีคนที่มีพร้อมมาช่วยคุณเลยจำไว้เลยนะครับ ในการทำบุญละเอียดอ่อนมากเราต้องทำคนที่สูงกว่าเราเราต้องทำบุญกับคนที่ต่ำกว่าเราเราต้องทำบุญกับพระกับเจ้าเราต้องทำทานเราต้องทำบุญและทานด้วยต้องทำทุกอย่างเพราะถ้าเราทำอย่างเดียวสม่ำเสมอมันดีก็จริงตรงที่ว่ามันได้อย่างนั้นนะเสมอแต่มันก็จะได้แต่อย่างนั้นแต่มันจะไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเลยเมื่อฉุกเฉินปุ๊บไม่มีคนมาช่วยเนี่ยแหละเพราะอะไรก็เพราะเราทำบุญแต่ประเภทเดียวไงครับเราก็คือพูดง่ายว่าการทำบุญแยกกับการที่จะได้บุญต่างกันอย่างเช่นเราทำกับคนนี้ไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาช่วยเราแต่มันจะเป็นคนอื่นมาช่วยอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะมันมีบุญสัมพันธ์กันคนละแบบอย่างเช่นเราให้เราเข้าใจว่าเราเคยติดหนี้เขาในแต่ชาติปางก่อนเราก็ต้องชดใช้เขาไปแต่คนจะมาช่วยคือคนที่เขาติดหนี้เราเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเราเองในเวลายามคับขันอะไรแบบนี้เราอย่าไปหวังแบบนั้นเนาะให้เราเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับสำหรับคนธนูเนาะอ่ะจบทีนี้ มรณะระวังเจ็บป่วยมรณะระวังการผิดพลาดผิดหวังพัดพรากห่างไกลเดินทางนะครับเป็นลักษณะที่มันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาคาที่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยก็เอาเป็นว่า1ปีก็ปกติอะครับ12ปีมันจะมีครั้งหนึ่งที่มันจะตกตำแหน่งมรณะก็รับผิดชอบไปปีหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวมันก็ผ่านครับผมก็เคยแล้ว แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ เพราะว่าเราอะรู้ไงเรารู้ทุกอย่างแล้วว่าอ๋อมันจะเกิดเรื่องแบบนี้เราก็พยายาม mindset เนี่ยสำคัญมันจะเครียดมันจะทุกข์เพราะมรณะหมายถึงความเครียดความทุกข์เนาะโอเคประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยปรับ mindset ซะทุกอย่างมันก็จะไม่คาดหวังแล้วมันก็จะไม่ผิดหวังแล้วมันก็จะไม่ทุกข์มากจนเกินไปถามว่าทุกข์ไหมก็ทุกข์เหมือนทุกปีนั่นแหละแต่มันไม่ได้ทุกข์มากไปเกินกว่าคำว่าทุกข์มากสำหรับในความรู้สึกของเราเพราะเราไม่คาดหวังเนี่ยครับเข้าใจไหมอ่ะต่อเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกคือดาวอังคารที่จะย้ายในเดือนธันวาคมเข้าสู่ราศีธนูวันที่6ธันวาคม68เสิร์ชคือพูดง่ายว่าดาวอังคารเสิร์ชจากเรือนพิจิกภพวินาศเข้าสู่ตำแหน่ง ธนูทับลัคทับราศีเกิดก็ถือว่าดีในรอบ1ปีครึ่งทีนี้ดาวอังคารเนี่ยทับลัคเนี่ยมันมาจากเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนปุตตะใช่ไหมครับปุตตะตนุปุตตะตนุคือบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความเสี่ยงการลงทุนความสมหวังแล้วก็ความคาดหวัง ปุตตะมาทับตัวจะเกิดความคาดหวังสูงนะครับอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำนู่นอยากทำนี่ไอเดียบรรเจิดฟุ้งไปหมดนะครับข้อดีคือทำให้เรามีไอเดียทำให้เราไม่คิดซ้ำซากทำให้เรามีความสุขนะครับหมายความว่าอย่างน้อยมันคิดด้วยความอยากมันคือความสุขแต่ถ้าเรา มันเครียดไงตนุมรณะเนี่ยตนุมรณะแต่ปุตตะมาทับตัวโอเคอย่างน้อยมันก็แบ่งทุกข์แบ่งสุขอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าทุกข์อย่างเดียวไม่ได้แบบจมเศร้าเหงาหงอยอยู่อย่างเดียวแต่มันก็มีความสุขเข้ามาให้เราได้ มีน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจถึงมันจะไม่ได้เยอะแต่มันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆเนี้ยไปได้นะครับ ทีนี้ อังคารมาจากเรือนวินาศด้วยแต่ มันมีแรงกดดันเหมือนเดิมหมายความว่าความคาดหวังของเราอาจจะเป็นไปได้ยากพูดง่ายๆเพราะว่ามันมาจากเรือนปุตตะที่หมายถึงการสร้างสรรค์แต่วินาศคือการทำลายก็แปลว่าสร้างสรรค์กับทำลายมาพร้อมกันแปลว่ามันอาจจะทำได้ยากพูดง่ายว่ามันเป็นจริงได้ยากพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเช่นสมมติว่าเราอยากได้ มือถือ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขากำลังจะเปิดตัวแต่เราไอสมมติแต่เรา เงินไม่พอครั้งที่แล้วเราก็เพิ่งซื้อมาเองแต่รุ่นใหม่ก็สวยอะอยากได้อะ แต่เราไม่มีเงินเนี่ยแหละก็คือคำว่ามันยากที่จะเป็นที่มันจะได้แต่ก็อยากแต่ความอยากมันก็ทำให้เราทั้งทุกข์และสุขในตัวสุขหมายถึงว่าถ้าเรามีเงินแต่เราอาจจะต้องเก็บหน่อยอันนี้คือความพยายามแต่ว่ามันก็มีความสุขที่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอย่างนี้แต่ถ้าเผื่อความทุกข์มันก็จะทำว่าฉันอยากได้แต่ฉันทำไม่ได้เห็นกี่ทีก็เจ็บใจทุกทีฉันอยากได้ฉันไม่น่าซื้อรุ่นเก่าเลยฉันน่าจะซื้อรุ่นนี้น่าจะรอก่อนอย่างเงี้ยผิดพลาดผิดหวังไปเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันเกิดจากความคาดหวังทั้งนั้นเลย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความคาดหวังแต่มักจะไม่สมหวังก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวมันจะย้ายเนี่ยเดือนนี้เดี๋ยวมันจะย้ายละนะครับพระหัสบดีจะถอยหลังกลับไปก็จะดีขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่ดีนะครับก็ต้องมาระวังก่อนใน EP นี้นะครึ่งเดือนแรกอ่ะยังไม่ดีแต่รอครึ่งเดือนหลังมันจะดีขึ้นทีนี้ อย่างน้อยยังดีหน่อยเพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงเดือนนี้แหละนะครับก่อนปีใหม่นี่แหละ ก็ถือว่ายังดีอยู่ทีนี้ จบก่อนเนาะอังคารต่อไปดาวพุธดวงที่2ครับดาวพุธเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกมาถึงออกจากเรือนลาภราศีตุลเสียดายเข้าเรือนวินาศดาวพุธตกวินาศมาที่7ธันวาคม68ระวัง พุธเนี่ยมันมีข้อดีและมีข้อเสียในตัวดาวพุธเนี่ยเป็นดาวมหัศจรรย์ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วดาวพุธเนี่ยพอเวลาตกอริมรณะวินาศเนี่ยถ้าคุณมีปัญญาถ้าคุณมีสติถ้าคุณมีความรู้นะครับ ดาวพุธจะช่วยคุณเพราะดาวพุธเนี่ยหมายถึงการไหลลื่นเอาตัวรอดเพราะดาวพุธเป็นดาวสถานะพิเศษนะครับก็คือธาตุน้ำแต่ผมขอไม่พูดนะเสียเวลาแต่เอาเป็นว่าดาวพุธมันจะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นสถานการณ์ได้โดยฉิวเฉียดนะครับเพราะเล็งมฤตยูในเรือนอริปัญหาอุปสรรคมันจะพลิกผันให้คุณมาแต่มันก็จบได้ทั้งหมดแต่วงเล็บนะไม่ได้แปลว่าอยู่ๆฉันจะรอดทั้งหมดไม่ใช่แต่คุณต้องมีความรู้เรื่องนั้นคุณต้องมีความเข้าใจเรื่องนั้นคุณต้องศึกษาเรื่องนั้นเช่นคือไม่ได้หมายถึงว่าศึกษาในที่หมายความว่าพอมันมีปัญหาปุ๊บรีบวิ่งแก้แล้วพยายามเรียนรู้กับปัญหาจำไว้นะครับเรียนรู้กับปัญหาเพราะดาวพฤหัสบดีตกมรณะเรียนรู้กับปัญหาปล่อยวางแล้วความทุกข์นั้นจะหมดไปนี่ความทุกข์จะหมดไปมันจะไม่ทุกข์ทนทุกข์นานแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณยึดติดเนี่ยมันเตรียมตัวเลยนานเมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องไปโทษใครเพราะคุณเนี่ยไม่ยอมปล่อยวางนั่นเอง เขาคือเคยได้ยินเพลงของโรสลิมทิพย์ไหมครับน่าจะใช่นะคือหมายถึงว่าก้อนหินนะครับที่เราแบบกำเอาไว้มันก็เจ็บไม่มีใครจะทำร้ายเธอนอกจากตัวเธอทำตัวของเธอเองอ่ะก็หมายถึงเรากำก้อนหินหินนั้นมันคมมันบาดมือเรามันทำให้เราเจ็บทำให้เราเลือดไหลแต่ถ้าเราปล่อยก้อนนั้นมันทิ้งไปเราก็ไม่เจ็บแล้วเพราะเราจับมันเองเพราะเรายึดไว้เองไม่ได้หมายถึงมีใครทำอะไรเราเราก็ต้องปล่อยวางทิ้งไปซะทุกอย่างก็จบ ทุกอย่างก็ไม่เจ็บแล้วเห็นไหมครับก็เนี่ยเดือนนี้ทำให้คนราศีธนูต้องฝึกการปล่อยวางนะครับทีนี้ต่อไปดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งเป็นเกณฑ์ลัคนาทั้งคู่ กัมมะ กัมมะวินาศหมายถึงมีการสั่นคลอนเรื่องการงานหมายถึงถ้าด้านดีมีการเดินทางไกลไปได้ต่างถิ่นต่างแดนนะครับโดยไม่คาดฝันก็หมายความว่าอาจจะไปแบบดูงานไปสัมมนาไปอะไรใดๆเนี่ยต่างประเทศต่างถิ่นต่างประเทศได้หมดนะครับก็ถือว่าดีแต่ถ้าไม่เดินทางอันเนี้ยอึดอัดกดดันนะครับและก็อาจจะมีการบางคนอาจจะตกงานได้เลยเพราะกรรมวินาศ แต่น้อยไม่เพราะว่ามันแค่เดือนเดียวเดี๋ยวมันก็ไปนะครับแล้วก็ปัตตานีเนี่ยไปอยู่เดือนวินาศอันเนี้ยพัดพรากวิธีการแก้ที่ดีที่สุดคืออย่างน้อยไปเที่ยวก็ยังดีนะครับไปเที่ยวกับคู่ครองแล้ววงเล็บไปที่ที่มันสนุกไปในที่ที่ตัวเองอยากไปอยากไปในที่ตัวเองไม่อยากไปเด็ดขาดบางคนบอกว่าอาจารย์แก้แล้วนะไปต่างถิ่นแต่ไม่เห็นจะมันก็ยังทุกข์เหมือนเดิมก็คุณไม่ได้ไปที่ที่ตัวเองชอบไงคือไปต่างถิ่นบางคนเนี่ยไม่เข้าใจการแก้ดวงต้องไปที่ตัวเองแบบเขาเรียกว่าต้องแก้ให้มันถึงถูกจุดต้องเกาให้ถูกที่คันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปแล้วนะต่างประเทศแต่ไปโดยที่แบบฉันไม่ได้อยากไปอะแต่ว่ามีคนไปด้วยแล้วก็ต้องไปตามเขาแต่ตัวเองไม่ได้ไปในที่ตัวเองอยากไปมันก็ไม่มีความสุขสิครับถูกไหมเวลาแก้ให้มันถูกนะ ไปที่ตัวเองอยากได้ที่ตัวเองอยากจะไปนะครับก็จะมีความสุขนั่นเองอย่างน้อยไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปเดทกันได้หมดมันก็จะทำให้เรามีความสุขแก้เลยครับความกดดันเรื่องความรักจะไม่มีนะครับถ้าเผื่อไม่ไปเนี่ยเต็มตัวเลยกดดันเรื่องความรักอึมครึมกันเลย ดังนั้นเนี่ยพัดพรากกันก็ดีอย่าติดตัวกันไปบาร์ทั้งโกในช่วงนี้1เดือนนะครับตั้งแต่วันที่7ธันวาคมจนถึงนู่นต้น ต้นปีมกรานะครับ ต้นเดือนต้นปีมกรา ทีนี้ สุดท้ายน่าเป็นห่วงคืออาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีธนูวันที่16ธันวาคม68เรื่องมาเกิดในเกณฑ์ลัคนาและตัวตนเลยครับมาทับตัวตนเลยซึ่งได้เกณฑ์ ร้ายเขาเรียกว่า ดาวคู่ศัตรูอันดับหนึ่งในวิชาโหราศาสตร์คืออาทิตย์อังคารเกาะกลุ่มกันอยู่ในเรือนตนุซึ่งแรงที่สุดหมายความว่า คนราศีธนูเนี่ยต้องพึงระวังเรื่องของการแตกหักแตกแยกเลิกราหย่าร้างอุบัติเหตุผ่าตัดทั้งหมดเนี้ยจะเกิดขึ้นได้หมดเลยแต่เป็นระยะเวลาอันสั้นคือตั้งแต่วันที่16ธันวาคมถึง31ธันวาคมก่อนแต่ตามจริงมันจะข้ามไปถึงปีหน้าคือมกราเลยนะครับแต่เดี๋ยวมกราค่อยไปว่า เดี๋ยวธันวาค่อยไปว่ากันจะมีคำพยากรณ์ออกมาทีหนึ่งนะครับทีนี้ เราเอาเดือนนี้ให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปเดือนมกรา ทีนี้ก่อนจะสิ้นปีเราต้องระวังอะไร1ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ครองกับตัวเองแต่ยังดีนะที่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังกลับมาแล้วก็เลยมาช่วยตอนแรกผมว่าพระหัสบดีจะถอยทำไม คือแบบถ้าอยู่ในกรกฎเป็นอุดนี่มันดีดีเนาะคือมันดีราศีอื่นไงแต่มันเสียราศีธนูไงแต่มันดีของคนธนูด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังครั้งนี้มาช่วยเกณฑ์อุบัติเหตุทำให้อุบัติเหตุไม่ร้ายแรงคำว่าช่วยอุบัติเหตุหมายความว่าช่วยให้มันบรรเทาลงไม่ร้ายแรงเข้าใจไหมครับไม่ได้หมายถึงช่วยให้มันแบบแรงขึ้นนะไม่ใช่ช่วยให้มันผ่อนเบาลงได้นะครับอุบัติเหตุจึงอาจจะเกิดและจะต้องเกิดแน่ๆเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปัจจุบันนะครับแต่ก็จะไม่ร้ายแรงนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของการขับรถ อย่าใจร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับทุกอย่างก็จะอยู่ในการควบคุมสถานการณ์ได้อาจจะเกิดแต่อาจจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ทำให้เกิดผลที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับไงก็ไม่ร้อนแรงเร็วก็ช่วยได้เยอะแล้วแหละครับและอย่างหนึ่งไม่แรงมากนะครับก็เอาเป็นว่ามันจะมีบางคนบอกว่าเนี่ยอาจารย์อาทิตย์เล็งพฤหัสเนี่ยดีในรอบ12ปีเนี่ยจะเซ็นสัญญาร่วมหุ้นได้ไหม No อาทิตย์อังคารเจอกันเนี่ยคือดีนะตอนแรกอ่ะ ใครร่วมหุ้นสัญญาโอ้ดีแบบดังพุแตกเลยแต่สุดท้ายเนี่ยแตกคอกันสุดท้ายหุ้นส่วนแตกไม่ดีครับคือพูดง่ายว่าอาทิตย์อังคารอยู่อ่ะ อยู่ในดวงใครหรือดาวจรแบบนี้อย่าทำหุ้นเด็ดขาดหุ้นไปแล้วเนี่ยเต็มตัวเลยสุดท้ายมันก็จบไม่ดีจบไม่สวยไปฟ้องร้องคดีความกันนะ นะครับดังนั้นเนี่ยไม่เอาดีกว่าเนาะเราไม่ต้องหุ้นทำเองดีกว่านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ